สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 199 เดินตามรอยพ่อไม่หลงทาง โดยดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร คลิปวิดีโอนี้เป็นรูปแบบของการ์ตูน ซึ่งได้มาจากหนังสือเล็กๆเล่มหนึ่ง แต่ทรงคุณค่ามาก เพราะได้เก็บรวบรวมเรื่องราว ซึ่งเป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกทั้งบอกถึงวันเวลาและสถานที่ที่พระองค์ได้ดำรัสไว้ด้วย เรามาติดตามกันเลยนะครับ วิถีชีวิตของมนุษย์นั้นจะต้องมีทุกข์ภัย มีอุปสรรคผ่านเข้ามาเสมอ วิถีชีวิตของมนุษย์นั้นจะให้มีความปกติสุขอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมีทุกข์มีภัยมีอุปสรรคผ่านเข้ามาอยู่ด้วยเสมอ ยากที่จะหลีกเลี่ยงพ้น ข้อสำคัญอยู่ที่ทุกคนจะต้องเตรียมกายเตรียมใจและเตรียมการไว้ให้พร้อมทุกเวลา เพื่อเผชิญหน้าและแก้ไขความไม่ปกติเดือดร้อนทั้งนั้น ด้วยความไม่ประมาทด้วยเหตุผล ด้วยหลักวิชา และด้วยความสามัคคีธรรม จึงจะผ่อนหนักให้เป็นเบา และกลับร้ายกลายเป็นดีได้ พระราชดำรัสนี้ประทานแก่ประชาชนชาวไทย เนื่องในโอกาสปีใหม่ พุทธศักราช 2528 ในวันจันทร์ที่ 31 ธันวาคม 2527 จิตใจดีย่อมเจริญ ถ้าบุคคลมีจิตใจดีแล้ว ความสุขความเจริญเป็นอันหวังได้ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 24 มกราคม 2543 ความเข้มแข็งในจิตใจจะต้องฝึกฝนแต่เล็ก ความเข้มแข็งในจิตใจนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องฝึกฝนแต่เล็ก เพราะว่าต่อไปถ้ามีชีวิตที่ลำบากไปประสบอุปสรรคใดๆ ถ้าไม่มีความเข้มแข็ง ไม่มีความรู้ ไม่มีทางที่จะผ่านอุปสรรคนั้นได้ เพราะถ้าไปเจออุปสรรคอะไร ก็ไม่มีอะไรที่จะมาช่วยเราได้ แต่ถ้าเรามีความรู้ มีอัธยาศัยดี และมีความเข้มแข็งในกายในใจก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนั้นได้ พระราชดำรัส พระราชทานแก่ครูและนักเรียน โรงเรียนราชวินิต ณ ตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม 2538 การฝึกใจให้เข้มแข็งจะสามารถทำความดีได้ง่ายขึ้น การฝึกใจให้เข้มแข็งนี้ถึงหากจะรู้สึกว่าเป็นการเหนื่อยยาก แต่ถ้าตั้งใจฝึกฝนโดยสม่ำเสมอให้เพิ่มพูนขึ้นโดยลำดับ ไม่ช้านานก็จะเกิดกำลังแข็งแรง มีความชำนาญคล่องแคล่ว จนสามารถทำความดีได้ง่ายขึ้น ไม่เหนื่อยยากเลย พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ณ อาคารใหม่สวนอัมพร วันจันทร์ที่ 16 มีนาคม 2524 เริ่มฝึกเร็วได้เปรียบ ถ้าเราฝึกดีแล้ว เราก็ได้เปรียบโดยเร็ว พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะชาวพุทธ แขวงห้วยขวาง เขตพญาไท ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2518 ความสงบต้องเริ่มที่ภายในใจก่อน การทำความสงบนั้นต้องเริ่มที่ภายในตัวในใจก่อน เมื่อภายในสงบ ความคิดจิตใจตั้งมั่น สามารถที่จะคิดอ่านด้วยเหตุผล ความละเอียดรอบคอบ และสามารถค้นหาจำแนกข้อเท็จจริง ถูกผิดดีชั่วได้ โดยกระจ่างและถูกต้อง จึงเกื้อกูลให้บุคคลประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม ตามแนวทางที่สุจริตเหมาะสมได้ และย่อมจะส่งผลสะท้อนถึงภายนอกให้มีความปกติเรียบร้อยด้วย พระบรมราโชวาทพระราชทานเพื่อเชิญไปอ่านในพิธีเปิดการประชุมพุทธิสมาคมทั่วประเทศครั้งที่ 18 ณ สถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือน สำนักงานกพ.วันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2530 ทำใจให้ดีจะเกิดสติรู้เท่าทัน ข้อสำคัญเมื่อต้องประสบเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่บางครั้งทำให้ใจหายใจคว่ำได้ จะต้องไม่ใจเสีย เพราะจะทำให้เสียขวัญ เสียกำลังใจ ทำให้จนปัญญา คิดไม่ออกทำไม่ถูก และที่สุดก็อาจผิดพลาดเสียหายได้ต่างๆ ทางที่ถูกจะต้องพยายามสงบใจ ทำใจให้ดี หายใจยาว เผชิญหน้ากับสถานการณ์อย่างที่เรียกว่า ทำใจดีสู้เสือ ก็จะทำให้เกิดสติ รู้เท่าทัน สามารถใช้ปัญญาพิจารณา เห็นเหตุผลได้กระจ่างชัด หาทางปฏิบัติได้ถูก พอเหมาะพอดีไม่อับจน พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 24 มกราคม 2541 การศึกษาทางด้านจิตใจและศีลธรรมจะทอดทิ้งไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในท่ามกลางความเจริญรุดหน้าแห่งยุคปัจจุบันอย่างไร เราก็จะทอดทิ้งการศึกษาทางด้านจิตใจและศีลธรรมจรรยาไปไม่ได้ ตรงข้ามเราต้องเอาใจใส่สั่งสอนกันให้หนักแน่นทั่วถึงยิ่งขึ้น เพื่อให้มีความคิดความเข้าใจถูกต้องสอดคล้องกับสภาพการแวดล้อมทั้งหลายที่วิวัฒนาการไปไม่หยุดยั้ง พระราชดำรัสพระราชทานให้เชิญไปอ่านในพิธีเปิดสัมมนาเรื่องการพัฒนาสังคมในด้านศีลธรรมและจิตใจ ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยได้จัดให้มีขึ้นณโรงแรมนารายณ์กรุงเทพมหานคร วันเสาร์ที่ 15 ธันวาคม 2516 จิตใจที่ต่ำทรามเป็นจิตใจที่อ่อนแอ จิตใจที่ต่ำทรามนั้นเป็นจิตใจที่อ่อนแอ ไม่กล้าและไม่อดทนที่จะเพียรพยายามสร้างสมความดีงาม ความเจริญ ความสำเร็จในทางที่ถูกต้องเป็นธรรม มีแต่คิดไปในทางที่จะได้มาโดยสะดวกง่ายดาย โดยไม่คำนึงนึกถึงความผิดชอบชั่วดี จิตใจดังนี้ถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นจนเคยชิน อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้เป็นคนมักง่าย ทำงานบกพร่องเสียหายอย่างมาก ก็ทำให้เป็นคนด้านหนา ไร้ความอาย หยาบคายละโมบ ทำอะไรที่ไหนก็เกิดอันตรายที่นั่น ท่านจึงสอนให้สังวรระวังใจตนเองให้ดี อย่าให้มีความชั่วเกิดขึ้น และหากเกิดขึ้นแล้วก็ให้กำจัดเสียทันที พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ณ อาคารใหม่สวนอัมพร วันจันทร์ที่ 16 มีนาคม 2524 ให้ปรารถนาดีต่อผู้อื่น การปรารถนาดีต่อผู้อื่นทำให้ผู้อื่นปรารถนาดีต่อเรา พระราชดำรัสพระราชทาน ผู้นำลูกเสือชาวบ้านกรุงเทพมหานคร ณ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2521 ความเจริญทางจิตใจซื้อไม่ได้ ความเจริญทางจิตใจนั้นเราจะซื้อด้วยเงินเป็นจำนวนเท่าใดๆไม่ได้ พระบรมราโชวาทในพิธีสวนสนาม และพระราชทานธงประจำกองโรงเรียนตำรวจภูธรภาค 4 วันอังคารที่ 13 ตุลาคม 2496 สำรวมกายวาจาใจให้ดี ปฏิบัติในทางที่เจริญเพื่อเกื้อกูลต่อผู้อื่น ขอให้พิจารณาให้ดีๆว่า ถ้าเรามีความระวังตัวอยู่ในการทำอะไร ด้วยกาย ด้วยการพูดอะไร ด้วยวาจา และแม้แต่คิดด้วยใจ ให้สำรวมกายวาจาให้ดี และปฏิบัติต่อไปในทางที่เจริญ ในทางที่เกื้อกูลต่อผู้อื่น ก็จะเป็นการประกันว่าอนาคตของท่านจะรุ่งเรือง ทั้งในกาย ทั้งในใจ โดยเฉพาะทางใจก็จะรุ่งเรือง เพราะว่าจิตใจก็จะผ่องใส มีความสบายแน่นอน สำหรับรายการสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 199 ตามรอยพ่อไม่หลงทาง ก็ได้ดำเนินรายการมาจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว หวังว่าทุกท่านที่ติดตามผลงานจะชื่นชอบ อีกทั้งเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ในช่วงสุดท้ายนี้ผมดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอให้ทุกท่านที่ได้ติดตามผลงานมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง และเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ